สวัสดีครับพี่น้อง FC ทั่วโลกเด้อฝั่งไทยฝั่งลาวกัมพูชาเมียนมาเด้อพี่น้องวันนี้เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Honda Scoopy i ขันน็อตเข้าทางไหนขันน็อตออกทางไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันครับ เมื่อเราพูดถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเคยทำคลิปไปหลายคลิปแล้วแต่ก็ยังมิวายนะครับมีบางคนบอกมาว่าบอกแต่ว่าให้ถ่ายน้ำมันเครื่องน็อตอยู่ตรงโน้นตรงนั้นตรงนี้ขันเข้าทางไหนขันออกทางไหนไม่เคยบอกเลยคลิปนี้ก็จะสโลว์ภาพให้พี่น้อง FC ได้ดูกันช้าๆนะครับ เรามาดูวิธีการขันน็อตเข้าขันน็อตออกกันนะครับทุกท่านเวลาที่เราจะถ่ายน้ำมันเครื่องเราขันน็อตออกนะครับท่านเคยสังเกตไหมว่าขวดน้ำของท่านท่านเปิดแรกกันอยู่ทุกวันเนี้ย นะครับท่านเปิดกินกันอยู่ทุกวันเนี้ย ท่านหมุนไปทางไหนท่านก็จับขวดคว่ำลงสิครับเพราะว่าน็อตมันอยู่ข้างใต้ใช่ไหมจับขวดคว่ำลงแล้วก็หมุนตามเดิมตามที่ท่านเปิดขวดน้ำกินนั่นแหละนะครับทุกท่านเวลาคลายออกก็ขันไปทางซ้ายหรือว่าทวนเข็มนาฬิกาเวลาขันเข้าก็ขันไปทางขวาตามเข็มนาฬิกานะครับทุกท่านให้ดูขวดน้ำที่คุณกินอยู่ทุกวันเนี้ยเป็นแนวทางคว่ำขวดลงแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูหน้างานของจริงกันเด้อพี่น้องนะครับนี่หมุนออกทางนี้นะครับตามนี้โลดเด้อนะครับก็คลายออกด้านนี้ทวนเข็มนาฬิกาถ้าใครยังไม่รู้ว่าทวนเข็มนาฬิกาไปทางไหนก็ไปซื้อนาฬิกามาแล้วก็จับนาฬิกาไปไว้เพดานท่านก็นอนมองดูก็แล้วกันนะครับสำหรับการคลายน็อตนะครับสำหรับท่านที่ถามเข้ามานะครับเอาพี่น้องปล่อยน้ำมันเครื่องออกคือแหล่เอ็นเอ็นพี่น้องวันนี้ดินะครับใส่คือว่าเปลี่ยนเดือนละเทือพี่น้องนะครับนะสีน้ำมันเครื่องแบบนี้ไม่ค่อยจะดีนะมันดำเกินไปนะครับเหมือนกับว่ารถใช้งานหนักนะครับทุกท่านเนี่ยมันดำผิดปกตินะครับทุกท่านเหมือนอาการรถใช้งานหนักเกินไปนะครับจริงๆแล้วน้ำมันเครื่องมันควรจะใสกว่านี้อยู่นะครับทุกท่านเอาละเมื่อเราจอดขาตั้งคู่แล้วนะครับเราปล่อยน้ำมันเครื่องออกแล้วนะครับเราก็หาถาดมารองแบบนี้โดยปกติแล้วน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องของ Honda เนี่ยในตระกูลสกูปปี้รถออโต้เนี่ยจะมีอยู่2จุดนะนี่นะครับจุดหนึ่งบริเวณหน้าขาตั้งเนี่ยนะครับนี่จุดนี้ที่ผมชี้ตรงนี้ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้จะเป็นไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับแต่ว่ารถคันนี้ก็เคยมาเช็คกับผมผมเคยล้างไปแล้วก็ถือว่าสะอาดดีอยู่นะครับทุกท่านนะก็นะครับเราก็เพียงแค่ทำการเปลี่ยนถ่ายนะครับในช่วงนี้นะครับเราก็ไม่ต้องไปรื้อกรองนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นการตรวจเช็คประจำของผมอยู่แล้วนะครับรถคันนี้เคยมาเช็คกรองกับผมอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นรถของ FC เองก็ควรที่จะถอดออกมาทำการล้างไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับเอาละนะครับเมื่อเราทำการ ปล่อยน้ำมันเครื่องออกมาโดนเติบแล้วนะครับ ปล่อยน้ำมันเครื่องออกมาหลายเติบแล้วนะครับ มันเบิดแล้วล่ะพี่น้องมันย้อยป๊อกๆแบบนี้ ต่อไปก็จะเป็นการขันเข้าครับ ครับทุกท่านเมื่อเราถึงขั้นตอนของการปิดน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องหรือว่าขันน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเข้านะครับ ก็สูตรเดิมนะครับ เปิดน้ำแดกอยู่ทุกวันก็ ท่านเปิดยังไงก็เปิดเหมือนเดิมท่านปิดยังไงก็เหมือนปิดขวดน้ำนั่นแหละนะครับ เวลาขันเข้าก็ขันเข้าทางด้านขวาก็แล้วกันนะครับ หรือว่า ตามเข็มนาฬิกา ถ้าใครไม่รู้จักว่าเข็มนาฬิกาเดินไปทางไหนก็กรุณาไปซื้อเข็มนาฬิกามาแปะผนังแปะไว้ที่ฝ้าหรือว่าเพดานบ้านแล้วก็นอนดูซะนะครับ จะได้รู้ว่าน็อตขันเข้าทางไหนออกทางไหนเห็นย้ำกันมาซะเหลือเกินนะครับ FC นะครับส่วน FC ท่านที่รู้จักแล้วก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันเพราะว่ามีคำถามเถื่อนๆมาถามครับ เอาละนะครับ เรามาดูหน้างานของจริงนะครับ อันนี้เราไม่สโลแล้วนะอ้าวเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอานะครับ นี่ขันเข้าเขาหมุนทางนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวก็หาว่าบอกไม่ถูกไปขันแล้วน็อตรูดหัวรูดหัวรูดหัวขาดอีกนะครับ ให้ขันตามนี้โลดเด้อนี่ซาซาซัดซัดนะครับ อันนี้ก็คือการขันเข้าเด้อนะครับ ถ้าขันออกก็ทำย้อนศรนั่นแหละนะครับ ทุกท่านก็ไม่ได้มีอะไรมากมายสำหรับการขันน็อตเข้าขันน็อตออก อันนี้ขันให้เบิ่งแบบซาซาซัดซัดนะครับ จะได้ไม่มีคำถามถามเข้ามานะครับ แต่ว่าคำถามที่ถามเข้ามานั้นนะครับ ไม่คำถามนี้จากคนคนนี้ไม่ใช่เฉพาะช่องผมช่องเดียวช่องเพื่อนๆพี่น้อง FC หลายๆช่องเพื่อนๆพี่น้องที่ทำ YouTube ที่ทำเพจด้วยกันก็โดนเหมือนกันหมดเลยจากคนคนเดียวบอกว่าดูแล้วไปทำตาม แล้วเกิดอาการหัวน็อตรูดบ้างละเกิดอาการเกลียวน็อตเสียบ้างละนะครับ มันไม่ได้เกิดมาจากเราสอนไม่เป็นนะครับ เราสอนถูกแต่ว่าท่านทำไม่ถูกท่านทำไม่เป็นเองนะครับ เอาละมาพูดถึงเรื่องของการเติมน้ำมันเครื่อง รถ Honda Scoopy i ไฟเลี้ยวบังลมเนี่ยนะครับ เติมอยู่ที่ 0.8 นะ ผมจะเติมเข้าไปที่ 0.8 แต่จริงๆแล้ว 0.8 มันค่อนข้างจะเกินมานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราดูจากอะไรรู้ไหม เราดูจากปริมาณน้ำมันเครื่องที่เราถ่ายออกรถคันนี้น้ำมันเครื่องหายนะครับ ทุกท่านนะ ก็เลยเติม 0.8 ลงไปเลยนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงนะครับ เมื่อเราเติมน้ำมันเครื่องไปแล้ว การวัดน้ำมันเครื่องก็ ให้ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะครับ สัก2 ถึง 3 นาที แล้วก็ทำการดับเครื่อง พอเราดับเครื่องทิ้งไว้2-3 นาที แล้วเราก็เอาเหล็กเอาตัววัดเนี่ยนะครับ จุ่มลงไปอย่างนี้เฉยๆหลังจากจุ่มลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็ทำการตรวจเช็คนะครับว่าน้ำมันอยู่ระหว่างขีดล่างกับขีดบนหรือไม่นะครับ ทุกท่านถ้าน้ำมันอยู่ในกึ่งกลางนะครับกึ่งกลางขึ้นไปหาท่อนบนก็ถือว่าน้ำมันเครื่องปกติแต่ถ้าจุ่มลงไปแล้ว น้ำมันเครื่องขาด ไม่ติดปลายเกจวัดเลยนั่นหมายความว่าน้ำมันเครื่องของท่านขาดระบบนะครับทุกท่านโอ้ยมันนี่ก็เป็นริ้นพันกันเนาะพี่น้องนะครับอันนี้ยังไม่ได้ทำการสตาร์ทเด้อมันก็เลยเกินนะครับทุกท่านเป็นการสาธิตเฉยๆฟังเอาก็แล้วกันครับพี่น้องนะครับเอาละนะครับนี่ก็คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็การวัดน้ำมันเครื่องครับ FC ทุกท่าน